สวัสดีครับ ดี ไอ วาย Channel ครับ เอาบ้านมาฝากครับ บ้านหลังนี้ครับ ขายเร่งด่วนเลยครับ สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท บ้านกว้างถึง สามเมตรห้าสิบนะ ลึกถึง หก เมตรครับ ตอบโจทย์ลูกค้าครับ หนึ่งระเบียง หนึ่งห้องนอนใหญ่ แล้วก็ หนึ่งห้องน้ำ และก็มีพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำด้วยครับ บิวตู้เสื้อผ้าให้หนึ่งตู้ครับ นี่คือบ้านทรงนอร์ดิกครับ ดี ไอ วาย Channel ครับ เอามาฝากนะฮะช่องใหญ่ก็มี ช่องรองก็มี ช่อง ดี ไอ วาย ก็มี ในเพจก็มีครับท่านผู้ชม สีอาจจะมีรอยขีดข่วนนี่อย่าว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะลงสีให้ใหม่นะ ลงสีให้ใหม่สบายใจได้นะครับก็ย้ายมาจากโครงการเก่าครับ มาอยู่ที่อำเภอนาบอนครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ฝั่งด้านซ้าย ฝั่งด้านขวา มีบานหน้าต่างอยู่ในห้องนอนสี่บานครับ สองด้านซ้ายอีกสองด้านขวานะครับ แล้วก็ตรงหน้าห้องน้ำครับ ฝั่งด้านขวามีห้องน้ำให้หนึ่งบาน แล้วก็บิ้วตู้ด้วยท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลัง นี่ฮะด้านหลังครับ ด้านหลัง มีรอยขีดข่วนเกิดจากการขนย้ายนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าทำที่โครงการแล้วย้ายไปที่โครงการใหญ่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ย้ายนะจากโครงการใหญ่ทุ่งโพนาโพนี่ย้ายมาอยู่นี่นาบอนนะอำเภอนาบอนครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชเหมือนเดิมครับ อยู่ติดถนนสายเอเชียเหมือนเดิมครับ ความสูงอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ครับ ระเบียงครับ ระเบียงนี่ก็อ่าหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ ห้องน้ำก็หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ ส่วนห้องนอนเนี่ยสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะครับ บ้านหลังนี้อ่าอย่างที่ผมบอกครับ ลึกหกเมตรนะครับ แล้วก็กว้างสามเมตรห้าสิบนะครับ มีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตารางเมตรนะครับ ฝ้าเพดานของห้องนอนนะครับตีแบบท้องเรือนะครับ ไฟนี่จัดให้พร้อมนะฮะส่วนหน้าบริเวณหน้าห้องน้ำก่อนเข้าห้องน้ำก็มีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยประมาณหนึ่งหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ แล้วก็ทำตู้เสื้อผ้าแขวนเสื้อผ้าให้หนึ่งตู้นะครับ ฝ้าเพดานนะฮะส่วนห้องน้ำนะครับ นี่ห้องน้ำนะฮะเป็นห้องน้ำบานปิดเปิดนะครับ แล้วก็ปูกระเบื้องให้สูงหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยครับนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ระบบไฟนี่พร้อมเลยนะครับ ดี ไอ วาย Channel เอามาฝากครับหากเพื่อนๆสนใจนะครับ โครงการนี้โอ้โหใหญ่นะท่านผู้ชมนะมีหลากหลายเลยครับ โครงการหลากหลายเลย และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับนะ ดี ไอ วาย Channel เอามาฝากนะฮะราคาอย่างอีกทีอีกย้ำอีกทีนะครับ ว่าขอลดราคานะครับ เนื้อที่ หกสิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับ หกสิบเอ็ด ตารางเมตร บ้านกว้างสามเมตรห้านะครับ ลึกหกเมตรนะครับ ก็ขาย สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน แล้วให้ต่อรองด้วย โดยเฉพาะความพิเศษนะครับ ก็มีหลังคามุงด้วยซิงเกิลลูปนะฮะกระเบื้องยางครับนะฮะเป็นกระเบื้องยาง ซิงเกิลลูปถือว่าเกรด A นะฮะ กระเบื้องยางนี่ไม่รู้ว่าความรู้สึกกิติก็ว่าน่าจะดีกว่าพวก กระเบื้องเมทัลชีตนะอ่า นะโอเคนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอาแบบบ้านมาลงเรื่อยๆเป็นทางเลือกนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ